สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเหล่าคนดูที่น่ารักทุกคนของไซมอนนะ ผม ไซมอนกำลังจากอวกาศเอง โอเคครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Stardew Valley นะครับผม ไปเรา กำลังโหลดเลย ชื่อเป็นชื่อ ไซมอนแล้วกันครับ ชื่อฟาร์มชื่อ E ฟาร์มของที่โปรดปรานคือ ฮอนครู สีผิวเป็นสีอะไรดีครับผมอ๋อเป็นสีชมพูแล้วผม ไหนนะ โอ้ทรงผมแบบ ค่อนข้างหลากหลายนะผม อ่ะเสื้อ เราเป็นแบบว่าเด็กฟาร์มเนี่ยครับผม กางเกง ขาสั้นกางเกงขายาว อ่ะฮะ สีตา สีตาเขาเป็นสีฟ้านะครับ สีผม สีดี เป็นสีดำแล้วกัน สีดำเหมาะกับผมดี อ่ะสีกางเกงสีอะไรดี น่าจะเป็นสี <laughs> สีแดงสีขาว ไปเรา
ยังมีผู้คนอีก 98% นะผมที่ยังไม่ได้กดติดตามไซมอนนะครับ รบกวนกดให้หน่อยนะ
และนี่ สำหรับหลานชายคนพิเศษของปู่ ปู่อยากให้หลานเก็บซองจดหมายฉบับนี้ไว้นะ เดี๋ยวก่อนหลานรักอย่าเพิ่งเปิดมันตอนนี้อดทนไว้ก่อน ทีนี้ฟังให้ดีนะหลาน มันจะมีวันที่หลานรู้สึกว่า ได้รับแรงกดดันโดนความหนักอึ้งของชีวิตในโลกสมัยใหม่ถาโถมเข้าใส่จนทนแทบไม่ไหว และจิตใจอันสดใสของหลาน ก็จะจืดจางลงเบื้องหน้าความว่างเปล่าที่แผ่ขยายไม่จบสิ้น เมื่อถึงเวลานั้นหลานรัก หลานพร้อมที่จะเปิดจดหมายฉบับนี้ เอาล่ะให้ปู่ได้พักเถอะนะ XX ปีต่อมา โจจ้าเจริญก้าวหน้าไปกับเรา ไฟเขียวทำงานมีคนมองดูนะผมโอ้โห โหดเหลือเกินนะ คือรอยยิ้มของคุณกับโจจ้า เลิกจ้างนะผม เฮ้ยมี จะพาไปดูของดีนะผมของเล่น คือชีวิตที่ดีกว่า โจจ้า นี่คือตัวแล้วผม ค่อนข้างเพลียนะหูกล้องติดอย่างเงี้ยเลย ติดทรงมันตัวเลยนะผม ตีหนึ่ง โอ้โหทำงานถึงตีหนึ่ง ถึงไซมอนหลานรัก หากหลานกำลังอ่านจดหมายฉบับนี้อยู่แสดงว่า หลานอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตจะแย่แล้วสินะ ปู่เองก็เคยเป็นเช่นนั้นมาก่อน เมื่อนานมาแล้ว ปู่มองไม่เห็นถึงสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต ความสัมพันธ์มิตรกับ ผู้คนตัวเป็นและธรรมชาติฉะนั้นปู่จึงได้ละทิ้งทุกสิ่งอย่าง และ ย้ายไปยังที่ปู่ได้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ปู่ได้แนบโฉนดของที่ที่นั้นมาด้วยนะ ที่อันเป็น ความภาคภูมิใจ และปลื้มปิติของปู่ฟาร์มอีวาน มันตั้งอยู่ที่ stardew valley ริมชายฝั่งทะเลทางตอนใต้ ที่นั่นจะเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับ การเริ่มต้นใหม่ของหลานนะ นี่เป็นของขวัญล้ำค่า สู่ของปู่ และ ตอนนี้มันก็เป็นของหลานแล้ว ปู่เชื่อว่า หลานจะนำมาซึ่งเกียรติยศให้แก่วงตระกูลของเรา หลานรัก ขอให้หลานจงโชคดี ด้วยรักจากปู่ปรอ ถ้าเลวิสยังมีชีวิตอยู่ฝากทักทายเขาให้ปู่ด้วยล่ะ เลวิสนะผม คือใครอะเลวิสคือใคร เขาอาจจะเป็นเพื่อนของปู่ก็ได้ผม เอาละเราก็ได้เดินทางกลับมา ที่เราควรจะอยู่นะผม stardew valley 0.5 ไมล์ สวัสดี เธอใช่ไซมอนหรือเปล่าจ๊ะ ฉันชื่อโรบินนะ เป็นช่างไม้ประจำหมู่บ้านแห่งนี้ นายกเทศมนตรีเลวิสส่งฉันมา ให้พาเธอไปส่งที่บ้าน ตอนนี้เขาคงอยู่ที่นั่นแล้วล่ะ หยิบของแล้วไปเถอะนะ ฟาร์มอยู่ทางขวานี่เอง เดินตามฉันมานะ นี่แหละคือฟาร์มของอีวาน โอ้โห รกมากนะผม นู่นน่ะเหรอ ใช่ล่ะ มันออกจะดูรกไปหน่อยนะ แต่มันก็บ่งบอกได้เลยนะว่าดินแถวนี้ดี ด้วยสองมือของเธอ อีกไม่นาน ที่นี่จะดูดีขึ้นแน่นอนนะ และ ที่เรายืนอยู่ตรงตอนนี้ก็คือ บ้านหลังใหม่ของเธอ เจ้าของฟาร์มคนใหม่ของหมู่บ้านนี่เอง ยินดีต้อนรับฉันชื่อเดวิด เป็นนายกเทศมนตรีของเมือง เพลิแกนแห่งนี้ รู้ไหมว่าทุกคนต่างก็พูดถึงเรื่องของเธอกัน ที่นี่ไม่ค่อยจะมี คนใหม่ๆย้ายเข้ามาบ่อยหรอกนะ มันก็เลยเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเลยทีเดียวล่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เธอลองเข้าไปในกระท่อมเก่าของปู่เธอได้แล้วนะ มันเป็นบ้านที่ดีทีเดียวล่ะ ถึงมันจะดูบ้านนอกไปหน่อยก็เถอะ บ้านเล็กของเรานะผม เป็นกระท่อมหนึ่งคูหาเล็กๆนะ บ้านนอกงั้นเหรอ ก็น่าจะเป็นอีกวิธีหนึ่งใช้นิยามบ้านนี้นะ ถึงนั้นฉันคิดว่า คำว่าทรุดโทรมดูจะเหมาะกับ บ้านหลังนี้มากกว่าซะอีกนะ <laughs> หยาบคาย <laughs> อย่าฟังโรบินเลยไซมอน เธอแค่อยากให้คุณไม่พอใจจนต้องรีบเสียเงินไปปรับปรุงบ้านหลัง บ้านกับหลอนเท่านั้นเองแหละ <laughs> อย่างไรก็ตาม เธอก็ต้องเหนื่อยกับอะไรอีกเยอะเลยนะ เธอควรได้พักผ่อนได้แล้วนะ พรุ่งนี้เธอ ก็เข้าไปทักทายคนในเมืองสักหน่อยล่ะ พวกชาวบ้านที่นี่เนี่ย เป็นกันเองมากเลยนะ โอ้ เกือบลืมบอกแน่ หากเธอต้องการขายอะไร ก็แค่โยนลงไปกล่องนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวตอนเช้ามืดอ่ะ ฉันจะมาซื้อของพวกมันเอง เอาล่ะ โชคดีแล้วกันนะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันกับเกมแล้วนะครับผม เรามา กดดูทีวีกันดีกว่า อ้าว พยากรณ์อากาศวันนี้คือ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการโคชู5และแหล่งข่าวอันดับหนึ่งที่จะรายงานทั้งสภาพอากาศ และ ข่าวมาแรงความบันเทิง และตอนนี้เราขอพยากรณ์อากาศของวันพรุ่งนี้ จะมีแดดตลอดทั้งวัน ท้องฟ้าแจ่มใส ดู ดวงครับผมดูดวงดีกว่า อ่ะโอเค ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคำพยากรณ์อากาศของ เววิก รายการเพลงแห่งเดียวนั้นที่ เสียงพูด จะเชื่อมต่อโดยตรงกับท่าน วันนี้เรายังน่าจะอารมณ์ดี เจ้าน่าจะโชคดีเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะ อ่ะได้ อ่ะ คุณได้รับผลประกาศมา 15 เม็ด นี่เป็นของขวัญเล็กน้อย เพื่อที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเธอจาก เทศมนตรีเรวิส โอ้โหคนนี้เขา ใจดีกับเรามากเลยนะครับผม ไปเรา เรามาถางหญ้ากันดีกว่าวันนี้ เราให้เตียอะไรนะผม แล้วก็ปลูกผัก ช่วงนี้ไซมอนไม่ค่อยสบายนะครับผม ทำให้พูดเสียงเต็มไม่ค่อยได้นะครับผม แล้วเวลาที่แบบว่าจะพูดแบบเสียงเต็มๆจะแบบ จะทำเป็นโทนเสียงภาคนะครับผมจะไอนะ ต้องขออภัยทุกคนล่วงหน้าเลยนะครับผม ซึ่ง ปกติแล้วนะผมจะพากย์เป็นเสียงผู้หญิงกับเสียงผู้ชายนะครับขั้นต่ำนะ ตอนนี้ผมต้องพากย์เป็นเสียงโทนเดียวไปก่อนนะผมต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคมา เรามา ตัดหญ้ากันดีกว่าครับผม เลาะแค่ปิดทีละฝั่งมาก่อนนะครับ ค่อนข้างงานเยอะพอสมควรนะครับผม อ่ะต่อไปเป็นหิน ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะฮะ เราควรที่จะ รดน้ำให้มันชุ่มก่อนนะผมแล้วก็ วางเมล็ด ผักกาดลงไปหนึ่ง นี่นะครับ ปึ๊บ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  เรียบร้อยแล้วนะผม แล้วคราฟของไงอ่ะอ๋อ ต้องใช้มา50ชิ้นในการคราฟ โอเค ฮะ เรียบร้อย โอเคนะผม ควรที่จะใช้ stamina ให้แบบว่าใกล้จะหมดก่อนนะ แล้วค่อยไปเดินเล่นกันก่อนนะผม ปึ๊บ นี่เนี่ย ไปกันเลยพวกเรา กิ่งไม้ค่อนข้างรกนะผม โอ้ ขวางขนาด ไปละ กด M ที่แผนที่ โอ้ อันนี้ผมได้ลงมอดนะครับมอดแผนที่นะครับผม เพื่อที่จะเห็น NPC อยู่นะครับผม เราเจอใครอ่ะ เราเจอแจ๊สกันน้องแจ๊สหรอ อยู่ไหมอยู่ดิ มาคนแรกทักทายก่อน แจ๊ส สวัสดีค่ะ แค่นี้เองเหรอ เตรียมตัว3คนไปแล้ว ปลูกผักกาดและเก็บเกี่ยว แล้วมีใครต่อไหมอ่ะ น้องเฮลี่ก็อยู่นะผม ไปหาน้องเคลลี่กันดีกว่า โอ้ยน้องถ่ายภาพอยู่ อะ เธอคือ หนุ่มชาวไร่นี่นาใช่หรือเปล่านะ ตอนนี้สแควร์เราก็ขึ้นมา4คนแล้วนะผม ค่อนข้างไม่ยากนะผมไปทักทายคุณป้ามานีก่อนเลย เอ๊ะคุณป้ามานีมีฟาร์มด้วยเหรอ เขาน่าจะเลี้ยง พวกวัวนะครับผม อยู่ไหมป้าคุณป้าอยู่ด้วย สวัสดีครับคุณป้ามาลี เทศมนตรีเลวิสบอกฉัน ว่าเธอเพิ่งจะมาถึงฉันชื่อมานีนะ โอเคครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ ลาบ่าย 3:30 นาทีนะผมจะไปทักทายคนอื่นต่อนะ มีใครอยู่ไหมอ่ะ มีเราอยู่ ผมควรที่จะขึ้นไปทั้งบนนะครับทักทาย4คนก่อนนะ อือหือ ถูกไหมอ่ะไม่เคยไปด้วย แผนที่ก็บอกว่าให้ไปอย่างนี้ ก็เลี้ยวไปอย่างนี้โอเคครับผม ครับผมชอบหลงแน่ผมไม่รู้ที่ไงอะไรอ่ะ เก็บไปด้วย นี่เป็นของป่านะครับผมดอกเดฟโพดิว ดอกไม้ท้องถิ่นจำฤดูไม้ผลิเป็นของขวัญชั้นดีเลยนะ คนนี้คือใครอ่ะ สวัสดีครับคุณดิมิเทรียส ผมเป็น นักวิทยาศาสตร์ท้องถิ่นและเป็นพ่อคนหนึ่งครับขอบคุณที่มาแนะนำตัวนะ ต่อไปแล้วครับ ทุกคน อยู่ในบ้านอีก2คนนะผม เธอเจอกับทุกคนในเมืองหรือยังล่ะถ้าเหนื่อยนะดูเลยนะ อีกคนหนึ่ง ไม่ได้อยู่บ้านนะครับ แต่ว่าเราไปไม่ได้นะผมโอเค ต่อมานะผมจะไปทักทาย คุณลุงฤาษี ใช่ไหม <laughs> เขาใช่ฤาษีปะ คนแปลกหน้าเหรอสวัสดีอ๋อเขาชื่อ คุณเรียนนะผม คุณรีนัท ต่อไปทักทายใครดีไปทักทายคุณหมอดีกว่า ที่ร้านของ ที่ร้านค้าเนี่ยครับผม เป็นที่สุดท้ายที่เราจะไปนะครับ นะ ตรงนี้ถึงไหมเนี่ย ทางมันแคบนะผม มาแล้ว อ้าวเจอใครอ่ะ The Star Drop Challenge อาหารและสุราใครอ่ะอเล็กซ์ โอ้เฮ้ย นายคือคนที่มาใหม่ใช่ปะเจ๋ง นี่อะไรอ่ะอ๋อวันที่1นะผม เฮ้ยคุณคือไซมอนเจ้าของฟาร์มคนใหม่สินะผมชื่อว่าปีแอร์ เป็นเจ้าของร้านที่นี่นะ ถ้าคุณกำลังมองหาเมล็ดพันธุ์แล้วก็ มาที่ร้านของผมได้เลยนะผมจะซื้อผลผลิตของคุณในราคาที่ดีทีเดียวเลย นะ ต่อไปนะผมจะทักทายคุณป้าคนนี้นะครับ สวัสดีเธอเป็นไซมอนใช่ไหมเจ้าของฟาร์มคนใหม่ ที่เพิ่งย้ายเข้ามาฉันชื่อแคโรไลน์นะ ตอนนี้ square เราก็ประมาณ10คนแล้วนะผม เหลืออีกที่ยังไม่ทักทายคือหนูน้องผม สีม่วงนะครับ เอาละ เหมือนจะมืดแล้วผม มันถูกล็อกแล้วไปเรากลับบ้านกันดี
ยังมีผู้คนอีก 98% นะครับผมที่ยังไม่กดติดตามไซมอนนะครับ รบกวนกดให้หน่อยนะ เป็นยังไงครับกับคลิปของไซมอนนะครับ สนุกกันไหมเอ่ย ตอนนี้ไซมอนก็หมดเวลาแล้วครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย กดติดตามด้วยนะครับผม บาย